ญาญ่าอวดหุ่นสวยริมทะเล เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับนางเอกสาวสุดฮอตอย่างญาญ่าอุรัสยา โดยถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าญาญ่านั้นมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งงานละคร อีเวนต์ถ่ายแบบและอีกมากมาย และถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าญาญ่านั้นนานๆที่จะออกมาโชว์ความแซ่บของตัวเองในชุดว่ายน้ำหรือว่าบิกินี่ แต่ถ้าได้ออกมาโชว์ทีบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน รูปร่างคือเป๊ะปังมาก สมแล้วที่เป็นนางเอกสาวเบอร์ต้นๆของวงการ ล่าสุดญาญ่าก็ทำไอจีแทบลุกเป็นไฟเลยทีเดียว หลังจากที่ออกมาอวดความแซ่บริมทะเล โดยญาญ่ามาในชุดบิกินี่ด้านใน ส่วนด้านนอกสวมเสื้อคลุมสีขาวตัวใหญ่ พร้อมกับใส่กางเกงยีนขายาว โดยญาญ่าระบุแคปชั่นว่า Island at Heart หุ่นแซ่บมากเลย เห็นกล้ามหน้าท้อง firm ๆด้วย แม้ว่านานๆทีจะได้เห็นความแซ่บของญาญ่าแต่ว่าก็คุ้มค่าแห่งการรอคอยจริงๆ แซ่บเวอร์ มันดีไปหมดทุกจุดเลย รูปร่างสุดเป๊ะ สะท้อนกับแสงของพระอาทิตย์ช่างดูเซ็กซี่ขยี้ใจซะเหลือเกิน